ขอโทษที่รอนานนะคะคุณครูจาง ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษที่รบกวนให้มาที่นี่นะคะ เมื่อไหร่คุณครูเธอจะมาเนี่ย คงใกล้จะมาแล้วล่ะ สางจื้อน้อยพี่เริ่มเบื่อแล้ว เธอเล่าเรื่องสนุกๆให้พี่ฟังแก้เบื่อหน่อยสิ จะให้เล่าอะไรล่ะ ก็อย่างเช่น พี่เจียซูที่หล่อที่สุดในโลกไง ฉันไม่ใช่เครื่องอัดเสียงนะ ก็แค่ชมพี่เองไม่ได้ให้เธอเป็นเครื่องอัดเสียงสักหน่อย ไม่เอาอะ เป็นเด็กขี้งกสมัดเลยนะ ดื้อ ขอโทษที่รอนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รีบ นะหนูไปเอาน้ำมาให้นะคะ เห็นก่อนละ จังซูคะแนนไม่ดี แต่ว่าอย่างอื่นดีหมดนะคะ งั้นครั้งนี้เขา ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกค่ะ คือว่าเมื่อวานจู่ๆเขาก็วิ่งมาที่ห้องพักครู หืม แล้วก็ตะโกนบอกว่าเขาอยากโทรเรียกผู้ปกครองทำเอาฉันตกใจแทบแย่เลยค่ะ เจ้าหมอนี่ สมองผิดปกติหรือไงนะ เด็กคนนี้ทำผมปวดหัวจริงๆครับเมื่อวาน เธอพูดว่าถ้าหนูสอนได้จะมีครูไปทำไมล่ะคะ ผมสอนหนังสือมาตั้งหลายปี ยังไม่เคยเจอเด็กคนไหนที่สอนยากขนาดนี้มาก่อน มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เอาละครับ พูดมาตั้งนานอันที่จริง ก็เหมือนที่เคยคุยกับคุณแม่ไปนั่นแหละครับ ที่ผมทำไปก็เพราะหวังดีซังจื้อเป็นเด็กฉลาด ถ้าตั้งใจเรียนรับรองว่าข้อสอบที่อี้จงได้แน่นอน กลับไปก็ช่วยเข้มงวดเธอหน่อยนะครับ ได้ครับ ผมจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่มากนะคะ จะกลับบ้านเลยเหรอ ก็ใช่นะสิไม่งั้นจะให้ทำอะไรล่ะ ก็พี่รับปากครูไปแล้วว่าจะดูแลเธอไม่ใช่เหรอ อ่า พี่จะบ่นฉันอีกคนเหรอ ตอนพี่ชายฉันมาพบครู ก็ไม่เห็นจะเคยบ่นฉันเลย จริงเหรอ จะจริงเซ งั้นขอถามพี่เธอหน่อยนะ ไม่ได้นะ ถ้าพี่ถามเขาก็รู้เรื่องที่พี่มาโรงเรียนนะเซ ถ้าไม่ถามแล้วจะรู้ได้ไงว่าเธอไม่ได้โกหก อุตส่าห์มาตั้งไกล ยังมาถูกเด็กหลอกอีก พี่ช่างน่าสงสารจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ อย่าถาม สวัสดีจ้า หืม ขอเบอร์ได้ไหม เราขอเบอร์ได้ไหม จะไม่รบกวนนายเด็ดขาดเลย ขอโทษนะ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์ แล้วที่ถืออยู่นี่คืออะไร นี่พี่ก็ให้เบอร์บ้านเธอไปเซ หืม ก็พี่บอกว่าตอนนี้มีแฟนแค่29คนเองเดือนนี้ยังขาดอีกหนึ่งคนไม่ใช่หรอ ฉันว่านะพี่สาวคนนี้ล่ะ <laughs> เธอเปิดเผยความลับของพี่ได้ไงกัน ถ้าพี่สาวตกใจจนหนีไปจะทำยังไง ว่าจะเหลืออีกหนึ่งวันไว้อยู่กับน้องสาว แต่ในเมื่อน้องสาวผมชอบเธอ ทำไมเราไม่มาลองดูกันหน่อยล่ะ เบอร์บ้านของผมคือ ไอ้คนซั่วเอ๋ย อ้าวไปซะแล้ว ทำไงดีล่ะ พี่ยังเก็บไม่ถึง30คนเลยเดือนนี้ยังขาดอีกตั้งหนึ่งคน ถ้างั้น เธอมาอยู่เป็นเพื่อนพี่เอาไหม เออ bye bye เออ จะมืดแล้วทำรีบกลับบ้านเดี๋ยวแม่เป็นห่วง เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะป้ารถเมล์อยู่ใกล้นี่เอง พี่รีบกลับไปเถอะไม่งั้น เดี๋ยวจะถึงมหาลัยดึกนะคะ หืม ที่แท้ก็เป็นห่วงพี่หรอกเหรอ ทำไม พี่ดูไม่ออกเลยว่าเธอเป็นห่วงพี่ขนาดนี้ ฉันก็แค่ล้อเล่นเองฉันอุตส่าห์ช่วยพี่นะ ทำไมพี่ยังไม่ให้ฉันไปอีกเนี่ย ช่วยพี่เหรอ ก็เห็นพี่ลังเลอยู่นั่นแหละไม่อยากให้เบอร์ แต่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงใช่ไหมล่ะคะ ฉันก็เลยช่วยด้วยความหวังดี ไม่ได้ให้พี่ขอบคุณด้วย <laughs> แล้วถ้าพี่ชอบพี่สาวคนนั้นจะทำยังไงล่ะที่เธอทำเรียกว่าพรากรักเลยนะ พี่มาพบครูนะไม่ได้มานัดบอดฉันหน่อย นี่เธอสอนพี่เหรอไม่รู้ว่าใครกันนะที่ให้พี่แกล้งเป็นพี่ชาย เด็กน้อยเธอต้องเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนแล้วก็นะ ห้ามมีความรักก่อนวัยอันควรอายุแบบเธอรักษามิตรภาพดีๆไว้จะดีกว่านะ ก็บอกว่าไม่ใช่ไง ถ้าคราวหน้าถูกเรียกผู้ปกครองอีกเรื่องที่พี่แกล้งเป็นพี่ชายเธอก็คงจะถูกเปิดเผยตอนนั้นพี่คงไม่รู้จะอธิบายกับพี่เธอยังไงอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นให้มันมากนักหล่ะเข้าใจไหม งั้นคราวหน้าพี่ก็มาอีกซิ เออ เข้าใจแล้วค่ะ เด็กดี พวกเราถึงบ้านแล้วรีบเข้าไปสิ บายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะได้เจอกันอีกไหม หืม หา อืม ราวกับว่าความเศร้าภายในใจที่แฝงไปด้วยความหอมหวานกำลังค่อยๆเติบโต ชั่วพริบตาที่มันกำลังเติบโตเด็กผู้หญิงก็ได้มีความลับที่ไม่อาจบอกใคร ฮ่าฮ่าฮ่า หืม ฮัลโหล จือจือวันนี้พ่อกับแม่กลับช้าหน่อยนะลูกหุงข้าวไว้ด้วยนะ ค่ะ แม่บอกว่าให้พี่หุงข้าวแน่ พี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะกลับบ้านวันไหนและแม่จะให้พี่หุงข้าวได้ยังไง ก็แม่บอกไว้ว่าให้พี่ทำอ่ะไม่เชื่อก็โทรไปถามซิ พี่แย่งของหนูไปได้ไง จะเป็นของเธอได้ไงเงินเธอซื้อหรอ หนูเป็นคนเอามาจากตู้เย็นนะ งั้นก็เป็นของตู้เย็นแต่หนูเป็นคนเอาออกมาก็ต้องเป็นของหนู ถ้าเป็นอย่างที่เธอว่าตอนนี้พี่ถืออยู่ก็ต้องเป็นของพี่สิ เอาคืนมานะ ว่าไง ฉันกลับบ้านแล้วนี่นายลืมกุญแจกี่รอบแล้วเนี่ย ฉันกับเฉียนเฟยกลับบ้านกันหมด นายถามต้นเจซูสิเขาไม่กลับบ้านแต่ไม่แน่ว่าจะอยู่ที่มอไหมนะ ต้นเจซู หือ แค่ดูการ์ตูนมันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอแพ้ถูกหมาป่าจับไปอีกแล้วหรือไง หนูไม่ได้ดูเรื่องนั้นสักหน่อย ไม่กลับบ้านตอนเทศกาลแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่มหาลัยหรือว่าเขา จะไปหาแฟนนะ เน่เพ่คะ ในบรรดารูเมทของพี่พี่เป็นคนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่มีแฟน เธอหมายความว่าไงน่ะพี่น่ะฮอตจะตายไป หนูพูดจริงๆนะพี่ไปทำศัลยกรรมเถอะ อุ๊ย ใหญ่ปีศาจน้อยเอ้ย อยากโดนตีหรือไงเธอจำพี่ชายที่กลับมากับพี่คราวก่อนได้ไหม จำได้แล้วมันทำไมแล้ว เขาบอกว่าเธอหน้าเหมือนพี่ หนูไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรอ หืม ถ้าไม่ได้ทำทำไมเขาต้องว่าหนูขี้เหร่ด้วย ถึงจะบอกว่าเราหน้าเหมือนกันแต่พี่ก็ขี้เหร่อยู่เด้ เธอรู้ไหมว่าทำไมรูเมทพี่ถึงยังไม่มีแฟนกันหมดเพราะพวกมันต่อคิวจีบพี่กันหมดนะสิ พี่ก็เลยกลับมาหลบภัยที่บ้านยังไงล่ะเข้าใจหรือยังน่าเสียดายที่แมนทางแท่งฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่มีแฟนกันหมด ยังไม่มีแฟนกันหมด เธอเนี่ยนะจะย้ายหอช่วยพี่ เธอมีแผนจะก่อเรื่องเนี่ยสิ น้องเป็นเด็กดี แกพูดกับน้องแบบนั้นได้ไง น้องอยากไปก็ให้น้องไปสิ ไม่ใช่นะครับ ของผมมีแต่ของหนักๆ น้องไปก็เกะกะเปล่าๆ งั้นแกก็ลองดูสิ ฮ่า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  หนูอยู่ข้างหน้ามหาลัยแล้ว ไม่จริงน่ะเธอมาจริงดิ ตอนนี้พี่ไม่ว่างออกไปรับเธอ เธอเข้ามาแล้วเลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ หอพักสายอาคาร9ห้อง525ขึ้นมาเองเลยนะ หืม นั่นรถของพ่อนี่นา ขนาดตุ๊กตายังซื้อตัวที่ขี้เหร่สมเป็นซางเหยียนจอมขี้เหร่จริงๆ ขี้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 เออ โจรที่ไหนกันล่ะเนี่ย อะ ทำไมขโมยของพี่คนเดียวล่ะ จับตาดูพี่อยู่เหรอ ฉันไม่รู้ว่าเป็นของพี่นี่นา ฉันแค่มาช่วยพี่ย้ายหอ เห็นของอยู่ตรงนี้พอดีก็เลยหยิบขึ้นไปให้เฉยๆ ถ้ารู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของพี่ ฉันก็ไม่ช่วยหรอก ถ้ารู้ว่าเป็นของพี่ก็จะไม่ช่วยหรอ เด็กน้อยใจร้ายจังเลยนะ พี่เคยช่วยเธอไว้ลืมไปแล้วหรอ ก็เมื่อกี้พี่หาว่าฉันเป็นโจรนี่นา พี่แค่ล้อเล่นเอง นี่งอนเหรอ ถ้างั้นพี่ให้ตุ๊กตาเป็นการขอโทษได้ไหม ตุ๊กตานี่น่าเกลียดชะมัด น่าเกลียดเหรอ พี่ว่ามันก็โอเคนะ ทำไมพี่ถึงซื้อตุ๊กตาน่าเกลียดแบบนี้ล่ะ พี่ไม่ได้ซื้อจำไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาจากที่ไหน งั้นก็แสดงว่ามีคนให้มา งั้นฉันไม่เอาแล้ว ไปกันเถอะ เด็กน้อย กระเป๋าหนักหรือเปล่า ให้พี่ช่วยถือไหม ไม่หนักฉันอายุ23นะไม่ใช่3 ขวบ แน่ใจเหรอ เราต้องขึ้นไปชั้น5เลยนะ ชั้น5แล้วไง พี่เห็นฉันเป็นเด็กจริงเหรอ งั้นถ้าฉันขึ้นไม่ไหวพี่จะให้ฉันขี่หลังขึ้นไปไหมล่ะ หืม <laughs> ถ้าอยากขี่หลังพี่ก็ได้นะ เฮ้อฝันไปเถอะ เออ ก็ได้ก็ได้ พี่ฝันไปเอง อ๋อ ไหนพี่บอกว่าไม่ว่างลงไปรับหนูไง เธอก็ขึ้นมาเองได้นี่ เอ๋ นี่น้องสาวของซางเหยียนเหรอ รูเมทเฉียนเฟย ว้าว น้องสาวน่ารักจังเลย รูเมทเชินจินเหวิน อย่าพูดจาทะลึ่งนะเว้ย นายสอนใครฮะ ปกตินายก็ อึบ พี่นี่ปากไวจริงๆเลยเด็กน้อย อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะ เจซูเมื่อกี้พวกเราคุยกันว่าคืนนี้จะกินหม้อไฟกัน นายจะไปด้วยไหม คืนนี้เหรอ พวกนายไปเถอะฉันมีธุระนะ นายจะไปไหน อย่าบอกนะว่ามีแฟนแล้ว ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ห้องเราเป็นอันหนึ่งอันเดียว ถ้านายจะหาแฟนก็ต้องหาให้ฉันก่อน ไม่ได้ ต้องหาให้ฉันก่อน ฉันไม่เรียกร้องอะไรมากมายหรอก แค่นิสัยไม่แย่เกินไปก็พอ ของฉันขอแค่เป็นผู้หญิงก็พอ ผู้ชายก็ได้ พอพี่กำลังจีบพี่ชายของฉันอยู่ไม่ใช่หรอ อึก นี่น้องสาว เธอจะทำอะไรก็ได้ แต่จะพูดซีซัวไม่ได้นะ พี่ชายเธอไปโม้อะไรให้ฟังเนี่ยไอ้เจ้าบ้าซางเหยียน <laughs> จะว่าไปแล้วซางเหยียนก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ไปให้พ้นเลย พวกนายคุยกันไปนะ ฉันไปละ ตุ๊กตานั่นน่ะ ถ้าอยากได้ก็หยิบได้เลย ไอ้เจ้านี่ต้นเจซูยังไม่ทิ้งไปอีกเหรอ พิลึกคนจริงๆ เอาแต่วางไว้บนเตียงเป็นของตกแต่งไปได้ เอาแต่วางไว้บนเตียง ตุ๊กตานี่แฟนของพี่เยซูให้มาเหรอคะ ฟงแฟนอะไรกัน มันจะเวลาไหนไปหาแฟน นั่นสิ มันยุ่งจะตาย มันจะเป็นรางวัลที่ได้มาจากการแข่งขันเมื่อเทอมที่แล้วน่ะ พวกเราออกไปกินข้าวกันเถอะ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าสิ ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว เออจริงด้วยแฮะ ขืนซักซ้าคนเยอะแนะ ไปเปลี่ยนในห้องน้ำสิเว้ย เออจริงด้วย น้องสาวนายยังอยู่นี่นา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ยายเปียกจะไปกินหม้อไฟด้วยกันไหม กินเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปส่ง หนูจะกลับไปกินที่บ้าน ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ป้ายรถเมล์ เดี๋ยวรอหนูด้วยเซ